สวัสดีครับ ผมจะมาลอง test การใช้งานปืนลูกซอง เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ แบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะใช้ลูกซองแบบนี้ตลอดครับ <laughs> ลูกซองแบบอื่นนี่เอาไว้ทีหลังครับ <laughs> ตัวปืน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยเป็นลูกซองที่ยิงกระสุนออกมานัดเดียวต่อการยิงหนึ่งครั้งครับ <laughs> แอบคล้ายไรเฟิลเหมือนกันครับ ลูกกระสุนที่ออกมานี่ไม่ใช่ลูกปลายครับ ดูเหมือนจะเป็นลูกโดดอะครับ เขาเรียกกันว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> ติดมือมากครับปืนนี้ผมใช้เก็บผู้เล่นที่เก่งๆได้ดีเหมือนกันครับ ถ้าเกิดใครไม่มีปืนดีๆนี่มาลองใช้ปืนนี้ได้เหมือนกันนะครับ โดยปืนนี้เวลายิงศัตรูระยะกลางไกลเนี่ยอย่างมากก็แค่ล้มครับ ยิงให้นอน ก็เลยต้องตามไปซ้ำอีกทีด้วยปืนอื่นๆครับ อย่างผมก็จะใช้ปืนสั้นซ้ำครับ หรือไม่ก็ระเบิด ข้อเสียของปืนนี้ครับ มันชักปืนช้าครับ คือยิงนัดแรกแล้วตอบนัดต่อไปกว่าจะยิงเนี่ย กว่าจะง้างขึ้นมาเนี่ย ช้ามากๆเลยครับ คือถ้าเจอกันใกล้ๆมีที่หลบเนี่ย นัดแรกไม่โดน กว่าเราจะยิงนัดที่สองได้เนี่ย เราคงตายก่อนนะครับ เจอเวกตรงเวกเตอร์สอยกันหมดอะ แต่ถ้าเกิดหากเจอกันแบบจ่อๆนะครับ มันก็ตายได้เหมือนกันครับ ต้องเล็งดีๆครับ ผมก็บอกไม่ถูกนะ ประมาณว่าเหมือนวิ่งชนคนอะไรเงี้ย อ่า ส่วนตัวผมนะ คิดว่า เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ย มันเหมาะกับระยะกลางมากกว่าครับ ยกตัวอย่างนะ อย่างความน่ากลัวของปืนนี้นะครับ อย่างเช่นด่านเบลดสไตล์ครับ ตรง cover มุมบนสุดอะครับ และถ้าเล็งดีๆ ยิงเน้นๆนะ จากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ล้มแน่นอนครับ ก็ตามไปเก็บด้วยระเบิดหรืออะไรก็ได้ครับ เอิ่ม เดี๋ยวผมเข้าเข้า channel ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ เอ่อ ในส่วนของการแต่งปืนนะครับ ผมคิด ผมลองแต่งแล้วนะครับ มันไม่ค่อยมีผลแตกต่างกันสักเท่าไหร่ครับ นะ จริงๆ ผมก็เลยใช้ของแต่งโกเนี่ย <laughs> เนี่ย แบบที่ใช้อยู่เนี่ยครับ ก็ ถ้าเกิดใครคิดว่ามันมีผลแตกต่างยังไงก็ลองมาบอกบอกบ้างนะครับ ในส่วนสไตล์การเล่นของผมนะครับ เอ่อ ของผมนี่จะเน้นรักษาระยะห่างครับ ตัวนี้สำคัญเลยครับ คือ ถ้าเกิดศัตรูมาเนี่ย เราต้องมั่นใจครับ ยิงให้โดนในนัดแรกครับ ถ้าหากไม่โดนเนี่ย ให้เรากลิ้งหลบเอาครับ กลิ้งหลบที่ว่าเนี่ยก็ต้องกลิ้งครั้งเดียวให้เข้าที่กำบังครับ มันจะทำให้เราสร้างโอกาสในการใช้ เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยยิงต่อได้เรื่อยๆครับ ก็แล้วแต่นะ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ <laughs> เอ่อ ลักษณะการไล่ล่าของปืนนี้นะครับ ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ <laughs> หากใช้บุกเนี่ยต้องรักษาระยะห่างเสมอครับ เออเดี๋ยวกันนะ ระระยะห่างที่ว่าเนี่ย <laughs> ประมาณว่าความยาวรถยนต์สองคันอะไรเงี้ย ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ประมาณ กันเอานะครับ <laughs> ถ้าเกิดบุกแล้วอะไม่มั่นใจที่จะใช้ปืนเนี้ย ลองไปใช้ปืนรองก็ได้ครับ ปืนที่สองครับ อย่างผมเนี่ยจะพกปืน เอส เอ็ม จี ครับ ปืนกลไว้ครับ อืม ใช้ดีเหมือนกัน อันนี้ทริคนิดนึงนะครับ <laughs> ใครจะลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเจอที่ว่าเจอระยะประชิดอะเห็นบ่นๆกันว่ายิงไม่ค่อยโดนนะครับ ให้คุณลองกด F ฟาดดูครับ ฟาดเสร็จปุ๊บให้คุณกดคลิกยิงรัวๆครับ มันจะทำให้ฟาดแล้วยิงต่อทันทีเลยครับ ทีเดียวตายแน่นอนครับ ก็โดยปกติเนี่ยมันต้องต้องผลัดกันฟาดใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดใครฟาดได้ก่อนคนแรกอ่ะ ก็จะฆ่าเขาได้ แต่ลูกซองนี่เป็นข้อยกเว้นครับ ขี้โกงนิดหน่อยครับ ต่อให้เขาอ่ะฟาดเราก่อน แล้วเราฟาดทีหลังอ่ะ เรากดยิงต่อได้เลยครับ ยังไงเราก็เก็บได้แน่นอน ผมก็ไม่เคยเจอนะที่ว่าฟาดแล้วยิงต่อไม่ได้อ่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าลูกซองแบบอื่นอ่ะจะเป็นเหมือน เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย นี่เปล่า แต่คิดว่าน่าจะเป็นนะ <laughs> เพราะผมเคยโดนยิงเหมือนกัน ไอ เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ เนี่ย อันนี้ทริคอีกอันหนึ่งนะ การยิง เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะ ยิงยังไงให้โดนให้แม่นนะครับ คือ อ่า สมมุตินะ เวลาเราดวลไรเฟิลอะ เคยดวลไรเฟิลแบบไม่ cover ใช่ไหมครับ อย่างมากเราก็จะแค่โยกซ้ายขวาซ้ายขวา แต่ถ้าดวลไรเฟิล แบบ แบบโหดๆหน่อยอะ ก็จะกลิ้งเอา กลิ้งหนึ่งครั้ง ยิงหนึ่งครั้ง ใช่ไหม ไรเฟิลอะ เวลาเราดวลกันอะ ก็เวลายิงลูกซองอะ ให้ยิงคล้ายๆไรเฟิลครับ คุณยิงหนึ่งครั้ง กลิ้งหนึ่งครั้ง จังหวะที่กลิ้งเนี่ย ให้คุณมองไปด้วยว่าศัตรูอยู่ตรงไหน พอลุกขึ้นมาปุ๊บ ก็กดยิงได้เลยว่าอยู่ตรงไหน อ่า มันต้องใจเย็นๆครับ ปืนเนี้ย สมมุติถ้าเกิดคุณยิงไม่โดนนะ คุณถอยมาครับ พยายามถอยมาครับ ยิงไม่มั่นใจคุณเปลี่ยนไปเป็นปืนรองดีกว่าครับ เล่นปืนนี้ต้องมั่นใจครับ เวลายิงเนี่ยผมไม่ค่อยจะเล็งนะครับ มันไม่ค่อยเห็นผลต่างกันสักเท่าไหร่ครับ เอิมเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลองขอลอง ขอลองไปเทสให้ดูนะครับ อืม เอาด่านนี้แล้วกัน เชล น่าจะลองเทสปืนได้ครับ โอเคครับ โอเค อย่างเงี้ยผมจะยิง ไม่โดนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเจอเจอถอดเนี่ยระยะกลางๆไกลๆอย่างเงี้ยล้มแน่นอนครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยได้เล็งนะนี่นี่คือเล็งครับ ที่ว่า โอ้เดี๋ยว โอ้ยตายตายตาย โอ้โหล้มเลย เอื้อเจ็บจุงเบย เดี๋ยวก่อนนะครับ เจอ ด่านนี้ผม ไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับมันออกมานัดเดียวครับ เห็นไหม ครับมันจะเป็นรูรูนัดเดียวอย่างเงี้ยคล้ายๆไรเฟิล ไรเฟิลขนาดใหญ่ ใช้กับระยะกลางๆได้ดีครับ โอเคเดี๋ยวผมไปไปทางนี้ดีกว่า ลอง test ดูครับ ขอขอเก็บระยะไกลก่อน เจอไรเฟิลเข้าไปก็ไม่ไหวเหมือนกัน ดูนะ จะจ่อนี่คือตายแน่นอนครับ ไม่ใช่ตรง เนี่ยตรงนี้ครับ เห็นไหมฟาดแล้วก็ยิงต่อได้เลยครับ โอ้โหจะตายแล้ว โอ้ย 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 โอ้โหยิงไม่โดนครับ เออโดนแล้ว โอ้ยิงไม่โดน โอ้โหระเบิด หลบก่อน เออเนี่ยครับ เนี่ยมันใช้ดีผมว่าก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ เก็บ ระยะกลางๆได้ดีครับ โอ้ยใครยิงวะ ให้หลบก่อน ถ้าตายแล้ว อุ้ยแดงเลย ไม่ไหวละเดี๋ยว <laughs> ถอยมาก่อนครับ ก็แล้วแต่นะครับ อย่าง F นี่เห็นไหมครับแดงขนาดนี้ถ้าเกิดเรา F ทันนะครับ <laughs> เรากดยิงต่อได้เลยครับยังไงเราก็น่าจะได้เก็บก่อนครับ ยังไม่เคยเจอโอ้โหเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยิงไม่โดน ต้องนิ่งครับใช้ปืนเนี้ยต้องใจเย็นๆครับ ถ้าใจไม่เย็นนี่เราตายแน่นอนครับ ครับก็ลองเทสการใช้งานเท่านี้นะครับ ไงก็ลองลองไปเล่นดูนะครับ โอ้ยโดนอีกแล้ว เห็นไหมโดน <laughs> โดนโดนทุกนัดเลย ถ้าใครไม่ไม่ไม่โยกหลบนี่ตายแน่นอนครับปืนเนี้ย ทุบ เพลินเลยครับ <laughs> เล่นด่านนี้ด้วยเพลินเลยฮะ โอเคครับลองไปลองใช้กันดูนะครับแค่นี้นะครับ
I wanna dance without you.
For once, just let me lose myself.